คุณพ่อของบอยนะครับเสียครับเสียแบบกระทันหันเลยผมก็ขับรถมาเลยครับประมาณ9ชั่วโมง สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับ คนหล่อเมืองอุดร
นี่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อุดรนะครับแต่ว่าที่ผมมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ น่าเศร้าครับทุกคนก็คือคุณพ่อของบอยนะครับเสียครับเสียแบบกระทันหันเลยผมก็ขับรถมาเลยครับประมาณ9ชั่วโมงมาถึงแล้วผมก็มานอนบ้านหยก แต่ว่าที่ทุกคนไม่เห็นบอยตอนนี้เพราะว่าบอยอยู่ที่งานศพเนาะ
อยู่บ้าน
อยู่ที่บ้านดูแลเรื่องแขกเรื่องอะไรนะครับผมก็เลยอยากจะถ่ายคลิปนี้ขึ้นมาเรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นความทรงจำของบอย
อะไรอ่ะไว้อะไรอ่ะ
ไว้ก็คือแบบอะไรให้กับที่บ้านบอยแล้วก็อยากอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ว่าผมอยู่ไหนทำอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นบอยหัวโล้นก็งงอีกว่าอะไรอะไรยังไงนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อพวงหลีดก็คือผมได้สั่งทำพวงหลีดไว้ให้น้องนะครับ
เอาไปแบบใหญ่ๆไหมใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เป็นพัดลมวันนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็หยกแล้วก็แฟนหยกนะครับเราจะไปเจอบอยที่บ้านบอยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เสือก็กำลังขับรถนะครับไป เอาพวงหลีดนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เสือก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเราจะมีนี่เลยก็คือเป็นพัดลมนะครับนี่ก็เรียกว่าพัดลมพวงหลีดนะครับนี่เลยเป็นอะไรอย่างสุดซึ้งพี่เสือมาแล้วนะครับก็คือน่าจะได้เป็นถวายวัดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับถ้าเป็นแบบดอกไม้เฉยๆก็เป็นแค่ความสวยงามอันนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์สูงสุด นะครับแล้วก็ตอนที่พี่เสือไปหาบอยอ่ะก็จะมีแบบน้องๆเด็กๆที่เป็น FC หรือว่าน้องๆบอยอะไรเงี้ยก็หลายคนก็เลยจัดโดนัทมาเลยเต็มเลยประมาณนี้นะครับก็คือไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ได้จ่ายด้วยนะครับผมจ่ายเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอหยกกับแฟนหยกนะครับแต่งตัวแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านบอยแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับบอยนะครับว่ายังไงเพราะว่าน้องแบบซึมมากทุกคนนะไป
แฟนผม อันนี้แฟนจริง
ใช่เหรอ
เออ
แฟนใคร
ไม่ได้เจอนานคือพี่ไม่ได้เจองานไงแล้วทีนี้พอมาปุ๊บมีแฟนเลย
ผมก็ต้องมาเป็นแบบกขค
ไม่ได้กองครับเขาเรียกว่าไปตามแบบตามยถากรรมนะ
โอเคไปเราจะไปไหน
เราไปงานวันสวดศพพ่อพี่บอยนะครับ
สวดเรียกว่าสวดอภิธรรมปะอภิธรรม
ก็ผมเสียใจมากนะครับก็ต้องไปแสดงความเสียใจเนาะ ก็คนแบบสนิทเราแล้วก็เป็นญาติผู้ใหญ่นะครับผม ไป
ไปครับดิ
เอาดิ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงงานบอยแล้วครับ
งานพ่อบอย
งานศพของ
พี่บอยหรือใคร
คุณพ่อของบอยอันนี้พี่ก็มอบให้บอยเลยดีกว่าอันนี้เป็นเรียกว่าพัดลมพวงหลีด
จะเอาไปถวายวัดต่อ
ใช่ก็คือที่เรียกพัดลมก็อย่างที่บอกไปแล้วคือใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็จะเป็นขนมเพราะเมื่อวานมาเด็กน้อยกี่ก้า
วันนี้เด็กได้หายหมดเลย
ไม่หรอกก็เป็นผู้ยงผู้ใหญ่กินด้วยแหละเนาะคนเฒ่าคนแก่กินได้หมดเนาะไปงั้นเดี๋ยวไปไหว้ศพก่อนดีกว่าหยกก็ยังไม่ได้ไหว้เนาะแล้วก็แฟนหยกเป็นตากล้องวันนี้นะครับ <laughs> ไป นายโอเล่
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมอันนี้ขนม
โอ้ซื้อขนมมาฝากด้วย
ให้เด็กๆใช่ครับแบ่งๆกับเด็กนงเด็กน้อยเมื่อวานเด็กน้อยเยอะ
โอ้ยเยอะจริงๆขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ครับ ไม่นี่
เอาไว้ที่
โอ้มีเบ็ดพ่อตัวนี้นะ
ใช่เป็นพ่อ
มีปืนเนี่ยไปเราไหว้ก่อน ต้องเคาะเรียกนะครับทุกคนพ่อจะได้มาหา นี่แต่ไม่ต้องมาหาผมนะ <laughs> มาหาน้องๆหาน้องๆ
ฮะ
<laughs> มาหาน้องหน่อยนะพ่อ
ไม่ครับเกรงใจให้พี่เลยแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวพ่อมาอันนี้ไงผัดอะไรนะตอนนั้นอะช่วงผัดงูผัดอะไรอะที่กับบอยอะ <laughs> ไปโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไปคุยกับบอยดีกว่าว่ารู้สึกอะไรยังไงไป โอเคครับผมทุกคนก็มาถามความรู้สึกบอยคือทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่า
ใช่
จะต้องแบบเศร้าอะไรยังไงนะครับ คือคลิปนี้อยากให้บันทึกไว้เรียกว่าแบบความทรงจำ
มาครั้งหนึ่งนะ
ให้เหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจของผมในการทำงานอย่างเงี้ยเหมือนมีพ่ออยู่ครั้งหนึ่งในชีวิต
เหมือน ใช่ อืม
จะสู้ต่อไปแทนพ่อเพราะว่าพ่อไม่อยู่แล้วก่อนพ่อก็ทำงานบ้านทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะทำบ้านทำกระท่อมอย่างเงี้ยพ่อทำเป็นหมดทุกอย่างในบ้านตอนไฟสร้างบ้านเองยังทำเลย
อืม
อันนี้ไม่มีพ่อแล้วก็น่าจะเป็นผมแล้วแหละ <laughs> ทำงานเก็บตังค์หาเงินให้แม่ให้พี่
อืม
ช่วยทางบ้านครับทุกคนก็ทำหน้าที่แทนพ่อครับก็ประมาณนี้
วันแรกที่รู้ข่าวประมาณพ่อเสียประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน ครับเที่ยงคืนครับวันนั้นกำลัง กลับจากทำงานพอดี
ใช่ผมกับบอยกำลังถ่ายสปอนเซอร์เสร็จเที่ยงคืนกว่าๆกำลังขับรถกลับคอนโดก็คือสักพักเสียงบอยแบบร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าพ่อผมเสียแล้วอะไรเงี้ยก็ตกใจแล้ว รถเกือบเบรกนะแบบขับเร็วด้วย100 กว่าตอนนั้นเรารีบกลับมันดึกอะไรง่วงนอน
กระทันหันเลยตอนนั้น
เพิ่งถ่ายงานเสร็จคือเหมือนเพิ่งถ่ายงานเสร็จเลยนะเพิ่งถ่ายงานเสร็จได้ไม่ถึง20 นาทีอ่ะ
เหรอ
พ่อเสียใช่
แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ฝันที่ผมบอกพี่เสือไง
อืม
วันนั้นที่ผมฝันว่าพ่อผมเสียวันนั้นผมโทรมาหาพ่อแล้วถามว่าพ่ออยากกินอะไรแกบอกอยากกินพิซซ่าก็เลยซื้อพิซซ่าให้แกกินวันนั้น
อืม อืม
ลางบอกเหตุเหรอ
ก็คือ
ก่อนนั้นไม่ถึง10 วันเลยแล้วมั้ง
ใช่ไม่ถึง10 วันคือบอยบอกพี่เสือว่าผมฝันว่าพ่อเสียพี่ยังจำได้เลยพี่บอกว่าฝันแบบเนี้ยแสดงว่าพ่อแบบจะหมดเคราะห์หมดอะไรจำได้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับพ่อแบบหมดเคราะห์หมดอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อจะเสียก็คือหมายความว่า
หมดโรคหมดภัยอย่างเงี้ย
ก็คงคือหมายความว่าหมดโรคหมดภัยอะไรเงี้ย
พี่เสือพูดแบบนี้
พอฝันอย่างนี้เสร็จก็บอยก็แบบก็ไม่เคยเห็นนะว่าบอยแบบไปซื้อบอกพิซซ่าอะไรเงี้ยพ่อเลยใช่ไหมวันนั้นอะ
ใช่ไม่เคยซื้ออะไรให้พ่อวันนั้น
อยู่ๆมันนึกมันอยากทำเอง
ฝันไง ใช่ให้ตังค์แกไปใช้ด้วย
โอเคถ้าเกิดว่าผมอยากพูดอะไรก็แค่บอกว่าคนที่อยู่อ่ะก็คือต้องสู้ต่อไปใช่คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่า
ทำให้เขาเห็นเนาะ
ใช่ก็คือง่ายๆบอยอาจจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนไง เพราะเราเป็นผู้ชายด้วย
ใช่ลูกชายคนเดียว
เป็นลูกชายคนเดียว แล้วก็มีพี่สาว
ใช่พี่สาวแต่แกก็ไปแบบวันนั้นแกไปตกปลามาอย่างเงี้ยพี่ก็ไปซื้อขนมมาให้แกกิน
ไปสบาย ไม่
กินเยอะด้วยวันนั้นน่ะแม่บอกกินเยอะแม่ก็ห้ามว่าระวังเป็นนู่นเป็นนี่นะตอนดึกๆแกก็หายใจแรงไง แกเหมือนจะขาดลมเหมือนหายใจไม่ทันแล้วพี่ก็เลยบอกให้แกไปพี่ผมบอกไม่ต้องห่วงทางนี้แกก็ปล่อยแล้วก็สิ้นลมต่อหน้าพวกพี่กับแม่เลย ใช่แกไปแบบไม่ได้มีช่วยเครื่องหายใจแกไปแบบสบายแบบไม่ทรมานแก ก็โอเคแล้วแกป่วยครั้งหนึ่งตอนนั้นก็นึกว่าแกจะไม่อยู่ถึงจุดปัจจุบันนะแกแบบสุดยอดมากเลยหมอบอกอยู่ไม่ถึงปีหมอบอกแบบเนี้ยไม่เกิน6 เดือน แกแบบโอ้โหอยู่บ้านกินยาต้มอะไร2 ปีกว่าเกือบ3-4 ปีเลยมั้งนานอยู่นะก็ทำใจได้แล้วช่วงเนี้ยก็
โอเค
นั่นแหละครับ
ไงก็สู้ๆเดี๋ยวให้
ครับ
สู้ต่อ
หยกโซเยอร์ให้กำลังใจพี่ชายหน่อย
ก็อย่างว่านะครับผมก็อย่าไปท้อให้เขาเห็นนะครับเขาก็อยากเห็นความสำเร็จของเราอยู่ในอนาคตแบบว่าอยากเห็นว่า
ใช่
ว่าอยากไม่อยากให้ลูกเศร้าหรอกอยากให้ลูกแบบทำงานต่อไปเรื่อยๆให้มีเงินเยอะๆทำให้ครอบครัวมีความสุขอย่างนี้แหละ ก็สู้ต่อครับพี่
ครับ
สู้
ครับ
ยอดโอเคครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีสวดอภิธรรม
ใช่
ก็คือตอนกี่โมง
ประมาณ6 โมงนี่แหละครับ
โอเค6 โมงเย็นงั้นเดี๋ยวเราก็รอสวดอภิธรรมกันพร้อมๆกันนะครับทุกคนไปถ้าใครที่อยากให้กำลังใจพี่บอยก็คือคอมเมนต์มาเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรอ ตอนพระมาเราก็ไปหานั่งเล่นพักผ่อนอะไรกันก่อน
ใช่
ไปครับทุกคน โอเคทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาน้องๆที่อยู่นั่นนะครับอายกว่าหมันหน้าน้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเล่นด้วย
ไปเราไปหาน้อง
ชวนน้องเล่นเกม
อะ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับอ้าวอันนี้ชื่ออะไร <laughs> มาครับนี่อันนี้น้องๆอันนี้ญาติพี่บอยหมดเลยปะ งานศพเขาให้ใส่เสื้อสีดำเข้าใจไหม อันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยจะไปไหนจะไปเต้นหน้าห้านหรือเปล่า
ไม่
อันนี้ชื่ออะไร
พิกซี่
เป็นอะไรครับกับพี่บอย
ก็ไม่ได้เป็นไร
เป็นเพื่อนบ้านอ๋อโอเคคิดว่าเป็นเด็ก <laughs> อันนี้เป็นน้องพี่บอยใช่ไหม
อะไรพี่สาม ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีคค่ะ
ชื่อพีทน้องพีทนะครับ เสียใจไหมครับ
เสียใจ
ตกใจไหม กลัวไหมเนี่ย งั้นแสดงว่าวันนี้จะนอนเฝ้าศพพ่อพี่บอย โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวให้พี่หยกบวก หยกบวก รู้จักไหมคนนี้ใคร
พี่หยกโซเยอร์
นี่เขาเล่นเกมอะไร
ฮะ
เล่นเกมอะไร
ฟรีไฟ
เก่งไหมเก่งไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
งั้น
อันนี้อนาคตไม่ไกลแล้วครับคุณยังอนาคตไม่ไกลแล้ว
โอเคทุกคนก็อยากให้สนุกนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยว รอพระสวดไปเดี๋ยวหยกโดนเด็กต่อย เดี๋ยวให้ดูหน้าตากล้องเดี๋ยวานี่หายไปนานไปไหน
อยู่บ้านครับ
ติดสาวเปล่า
ไม่ครับ
อ๋อไม่นะโอเคโอเค ตอนนี้เราก็ นั่งอยู่ข้างนอกนะครับพระสวดก็จะมืดหน่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ไปกินข้าวกันมากับหยกนะครับแล้วก็แฟนหยกแล้วก็ พาหยกไปส่งแฟนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เหลือกัน2คนเราก็จะไปนอนกอดกัน
ใช่ครับผม
หยอกหยอกเฮ้ยทุกคนครับ เดี๋ยว ผมจะมีคลิปแกล้งหยกนะครับ
ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจบอยเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง
หยกโซเย่หยกมาแล้ว คิดถึง
หยกโซเยอร์ครับผมหยกโซเยอร์จริงๆขาดนนทวัฒน์เอ็นทีคนนะครับ
ใช่ครับมันก็จะเป็นสามหนุ่มบนลือโลกนะครับ
เฮ้ยสามหนุ่มดูโลกแตก
เดี๋ยวก็ในอนาคตก็อาจจะมีอารมณ์อร่อยเฉยอร่อยเฉยนะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ผมกับหยกก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วครับบ๊ายบาย